กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน กราบสบายดีวันตรุษจีนเนาะพี่น้อง มีค่ำกับฮักกะเศร้าพี่น้องเป็นไข้บ่สบาย พายุมื้อนั้น อิหยังเกาะบ่แม่นพายุอิหยังเกาะพี่น้องฝุ่น เอ็ม สองจุดห้า นี่พี่น้อง ที่ในข่าวอะเนาะ หม้องเฮาอยู่หลายหลายพี่น้องมันเป็นอันพื้นที่สีแดงเลยแหละ ลาดกระบังเนาะพี่น้อง กำลังอัน เขาไปแจกค่าเช่าพี่น้อง ตึกตึกตึก ให้มารถบ่ ว่าลูกค้า รับซองแดงพี่น้อง จากเจ้านายทั้งสอง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทางนาเล็กนาเล็กกับนานาเนาะพี่น้อง ได้ทุกเทศกาลเลยพี่น้องตรุษจีนปีใหม่ อันนี้ของพ่อกินคำ ได้เพิ่นมาลุ้นเอง มีแต่ใบเอี่ยมๆเลยจ้า ออกมาจากแบงค์พี่น้อง นี่ ทุกคนก็เคยเสียกรุ่นน้ำพานะพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบใบแดงพี่น้อง ขอบคุณในไลน์ค่ะ เป็นคำกับสิบใส่เลยพี่น้องสิไว้เอ็น ขวัญถุงขวัญกระเป๋าเงิน หกหกห้าอุ้ยเรียงกันเลยพี่น้อง หกหกห้าหกหก หกหกเจ็ด หกหกสี่หกหกห้า หกหก อันนี้หกหกเจ็ด หกหกแปดหกหกเก้า หกห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสามนี่พี่น้อง เรียกเรียงเรียกเรียงกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวทารุ่นของพอยังคำ ให้เพิ่นมันลุ้นเองค่ะ พอยังคำมาเลยพี่น้องหับซองแล้ว ลุ้นดูเพิ่นก็มีซองเพิ่นเด้อ
อืม
เต็มกับเต็มซองบ่
มีแต่แบ่งพัน ประมาณสิบใบ ขอบคุณเจ้านายหลายๆ
<laughs> บ่ ไว้เบิ่งว่าผลงานดีเด่น
ขอบคุณเจ้านายหลายๆเด้อจ้า
จะได้ทั้งซองนะจ้าใช้ร้อยหนึ่งให้ถือบ่คือสิ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
เอาได้ซองพอกินข้าวบ่ให้เบิ่งซองเพิ่นพี่น้องรุ่น เปิดมึงดู
โอ้ มีแต่แบ่งพันเพิ่น
ได้ทุกเทศกาลเลยเนาะ
ขอบคุณครับ
ปีใหม่สงกรานต์
ขอบคุณมากๆเลย
ตรุษจีน เดี๋ยวรอสงกรานต์ต่อไปค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
รวยๆเฮงๆใครมาตอนนี้ใครได้กลับไปหลายๆเด้อพี่น้อง ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อที่เอ็นดูลูกน้องแจกบ่ทุกคู่ทุกคนพี่น้องบรรยากาศในตึกเลยพี่น้องบ่อนที่แม่คำเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะนี่อยู่สามตึกพี่น้องหม้องที่เราอยู่ คู่กันเลย สีเดียวกันพี่น้อง มันสิเด่นเนาะ แนวเขามาก็สิเห็นเลยพี่น้อง มารถน้ำแข็งมาส่งพอดีหนึ่งค่ะ <laughs>
นี่เล็กซื้อผงชูรสมาให้กิโล
เจ้านายซื้อของใส่มาให้พี่น้องนี่เจ้านายมาพี่น้องมื้อนี้สิมาอั่นทำกับข้าวเองเลยพี่น้อง
ค่ะ อันนี้สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้จะแกงมะเขือเหลืองให้นะคะ มะเขือเหลืองปลูกเองด้วย
นี่
ตะกร้านี้เหรอ
เอานี่ อันนี้ค่ะ
อ๋อ
มื้อนี้พี่น้องชูรสซื้อมาให้เฮาเป็นกิโลเลยชูรสน้ำปลาหมูพี่น้องกับข้าวเพิ่นซื้อมาให้
สวัสดีค่ะ
ผักสวนครัวพี่น้อง
ค่ะนี่ต้นหอมสวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้วันที่สามสิบมกรานะคะ จะแกงมะเขือเหลืองหมูสับให้นี่
ใครเคยกินนะพี่น้อง
นี่มะเขือเทศยังได้กินเลย
ปลูกแบบสู้ชีวิตเลย
นี่ผักแพ้วใช่ไหมที่ภาษาที่โน่นอ่ะ
ผักอีตู่ค่ะ
อ๋อไอตูค่ะไอตู
ผักอีตู่
นี่มะเขือเหลืองนี่ค่ะ
มะเขือเหลืองพี่น้องเนี่ย
แมน
ดกดก
แมนจีปลูกเองนะคะ นี่ค่ะโอ้โหดกมากเลยนี่ดูดิเยอะแยะเลย
ใครมาก็อยากขอ
อืม อุดมสมบูรณ์มากค่ะ มาอยู่นี่นะคะ หอพักพรมณะนี่นะคะ มีผักสวนครัวให้ทานด้วย
ด้านหลังก็มีได้พี่น้องปลูกกะเพรา
ค่ะปลูกผักเยอะแยะเลย นี่ อยู่แม่ลิ้นจี่นะคะ อืม นี่ แดงแดง
เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นแกงแบบใด
อืม
บ้านเราอาจจะบ่เคยกินเนาะพี่น้องแกงใส่อั่น หมู
แกงใส่กระดูกหมูเอกระดูกหมูอ่อนแล้วก็หมูสับค่ะ
แล้วก็ใส่พริกแกงค่ะ
ใส่ใบกะเพรา ร้อนๆ ทานกับข้าวร้อนๆ มีไข่ตุ๋นหน่อยนะโอ้โหสองอย่างพอ
นวดค่ะเล็ก
เอ๊ลูกขาวๆได้ไหม
หลัก ได้ไหม
ลูกขาวๆก็น่าจะได้อยู่เนาะ นี่ วันนี้จะแกงมะเขือเหลืองให้บริวารทากินเนี่ย
โอ้โห
อืมมันจีบปลูก จีบมือเย็นแน่เลยอ่ะไปปลูกที่ไร่ทุ่งกระโจมทองก็ผลไม้ออกดอกออกผล
ผสมประสานกัน
เอ้ย ไม่ กินไม่ทันอ่ะต้องแจกจ่ายจำหน่าย ที่ไร่ทุ่งกระโจมทองอ่ะ เอาลิ้นจี่ไปปลูกมาออกผลผลิตโอ้โห
<laughs>
มือแม่ลิ้นจี่มือเย็นมาก
ข้างใต้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะซื้อที่ให้แม่ลิ้นจี่ปลูกผักโดยเฉพาะเลยนี่
<laughs>
เยอะมากค่ะอยู่นี่แหละ เยอะเยอะ
โหพี่น้องเกือบเต็มตะกร้า
พอไหมพออย่างลิ้นจี่ แกงแกงเยอะๆเลยเนาะ
ค่ะ
แกงกระทะแกงแจกเลยนะคะวันนี้ ท่านใดรับออเดอร์แจ้งมาได้เลยนะคะ ใครบอกว่าของฟรีไม่มีในโลกที่หอพักพรมณะมีนะคะ ของฟรีมีค่ะ
<laughs>
มีจริงด้วย
เจ้าของก็ใจดีค่ะดู หอเต็มทุกห้องเลยค่ะ
ตั้งแต่ได้แม่ลิ้นจี่กับบ่าวหนึ่งมาอยู่นี่ คนแน่นเลยกี่หอกี่หอก็เต็มหมด เต็มจนลูกค้าเรียกร้องต้องสร้างใหม่แล้วเนี่ย
สร้างใหม่เปิดเมื่อไหร่คะเปิด
เปิดเดือนเปิดจองเดือนมีนาค่ะสร้างใหม่จองได้เลยนะคะ
สะดวกสบาย
สะดวกสบายค่ะ
มีที่จอดรถ
กระเป๋า หิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ เดือนมีนาเปิดจองนะคะ เมษาเข้าอยู่ได้เลยค่ะ เมื่อก่อนไม่ค่อยมีคนดูแลก็ไม่ค่อยอยากทำพอได้แม่ลิ้นจี่กับเบาหนึ่งมาอยู่ก็เลย อยากขยายอาณาจักรเพิ่มดูแลได้ดีมาก
ดูพี่น้องเต็มตะกร้าเลย
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เล็ก
นี่ค่ะดู
ไปพี่น้องเจ้านายสิลง
ดูต้นหอมนี่ค่ะนี่ค่ะต้นหอม
ลงมือเห็ดกับข้าวมัน
นี่นี่นี่พ่อบ้านนี่ค่ะเอาเอาหนึ่งสวัสดีพี่น้องนี่นี่
เอาหนึ่งได้โบนัส อื้อเลยเนาะ
ได้โบนัสเลยทั้งปีใหม่ทั้งตรุษจีนเลย
<laughs> ได้อ่างเปา ได้ทุกเทศกาลเลย
เออ ผลงานดีเด่นน่ะตื่นแต่เช้ามืดเลยน่ะ
<laughs>
ผลงานดีเด่นได้เยอะกัน
หนึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง
โอเคสวัสดีค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเจ้านายเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง
นี่มีข้าวมาให้
ในข้าวกันหามกระสอบพี่น้อง ให้พี่น้องหั่นแบบนี้
อ่าเล็กๆนี่ค่ะมาแกงมะเขือ
นี่จะแกงแบบนี้พี่น้องหั่นแบบนี้
อ่าเล็กๆ
พี่อุ๊ดเดี๋ยวให้ชิมนะพี่อุ๊ดบอกไม่เคยกินบอกเดี๋ยว
จริงเหรอเดี๋ยวให้ชิมวันนี้
แกงมะเขือ
แกงมะเขือเหลืองหน้าบ้านเนี่ย
ใครก็บอกไม่เคยกินแล้วถามว่าเอามาทำอะไรบอกเดี๋ยวเจ้านายจะแกงมะเขือเหลือง
โอ้แกงมะเขือ ใส่กระดูกหมูแล้วก็หมูสับ แกงแบบ แถวเมืองกาญแถวทางใต้เขาจะแกงแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวให้ชิมด้วยพี่อุ๊ด
เดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวให้ชิมทุกคนเลย แกงมะเขือเหลืองอร่อยหากินยาก ยิ่งถ้าเป็นใส่พริกขี้หนูสวนนะโรยๆแล้วก็กะเพราป่ากะเพราแบบใบเล็กๆกะเพราป่ามันจะหอม แต่นี่ก็เก็บกะเพราที่บ้านมาอยู่
พี่เล็กเห็นเห็นพี่นนท์บ้างไหมครับ
ใครนะคะ
พี่นนท์
พี่นนท์
นนท์นะครับ
อ๋อเจอมีอะไรกันเปล่า
ก็เปล่าครับเขาอยู่ที่บ้านครับ โอ้เขาทำอะไรครับ
ตอนนี้เขา
<laughs> ใช้มือ
ขอใช้มือ
ปกติไม่ได้ล้าง
<laughs>
ล้างค่ะล้างใส่มะเขือแล้วนะคะ
ดูพี่น้อง
ตอนนี้กระดูกหมู เปื่อยแล้ว แกงให้หมดวันนี้แกงแจก
แจกจริงๆพี่น้อง
กระทะจะเล็กไปหน่อยแจกทีมงาน
ล้นกระทะเลยค่ะ
เดี๋ยวถ้าทีมงานบอกอร่อยจะแกงให้ทุกอาทิตย์เลย
<laughs>
ทำเลี้ยงทุกอาทิตย์เลย ติด สุกก็จะออกมาแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ
สุกแล้วพี่น้องวันนี้
มะเขือมะเขือสุกแล้วแล้วก็ใส่ใบกะเพรานะคะ นี่ รสชาติจะจัดจ้านร้อนหน่อยนะคะ เพราะแกงเผ็ด แล้วเราก็ด้วยโรยพริก นี่นะคะนี่พริกแดง แดงเลยนะโอ้โหพริกนี้นัวเลย นี่ค่ะจะออกอย่างนี้ เราก็จะคนนี่นะคะนี่นะคะ สุกแล้วนะคะพี่น้องอร่อย เอฟซีท่านใดต้องการก็บอกนะคะเดี๋ยวจะส่งกลิ่นไปให้ทางไอ้นี่
อร่อยอร่อย <laughs>
นี่ ถ้าอยากได้กะเพราหอมๆอีกหน่อยก็ใส่อีกหน่อยได้นะคะใส่ได้เรื่อยๆเออจะได้หอม
ได้เยอะจะได้หอมหอม
หอมจากกะเพรา เหมือนแกงป่าเนี่ยนะนะโอเคค่ะนี่
รสชาติกลมกล่อมมาก
กลมๆอร่อย ป่าเมืองกาญนะคะ
ค่ะ
เนี่ยแกงป่ามะเขือเหลืองจังหวัดกาญจนบุรี เขาจะแกงแบบนี้ค่ะเนี่ย โอเคค่ะ กระดูกค่ะเนี่ย โอเคจี